วันนี้มีอัปเดตกันอะนะคะ ก็ในเรื่องของตัวมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้บัตรเครดิต อ่า ทางแบงก์ชาติเนี่ยจริงๆเขาประกาศออกมาตั้งแต่ปลายวีคที่แล้วแล้วอะนะคะ ก็ไอ้มาตรการช่วยเหลือเนี่ยจริงๆเป็นมาตรการเดิมนะคะพี่บูทั้งสามอย่างเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไล่เรียงให้อะนะคะ
ครับ
แต่เขาแค่ขยายความช่วยเหลือออกไปค่ะ จริงๆเนี่ยทุกอย่างอะมันจะสิ้นสุดก็คือ ธันวาสองห้าปีนี้ แต่แบงก์ชาติเนี่ยเขาขยายระยะเวลาออกไปให้จนถึงปีสองหก ก็คือสิ้นปีสองหกเนี่ยแหละ ก็หลักๆมีสามอย่างค่ะ อย่างแรกเลยคือ minimum payment อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรารอคอยค่อนข้างนานอะนะคะว่า เอ๊ะ จะยังไงต่อ ก็คือณปัจจุบันจ่ายที่แปด ปีหน้าก็ยังจ่ายที่แปดอยู่ อันเนี้ยเขาขยายให้อะนะคะ เป็นมาตรการแรก อันที่สอง ถ้าลูกหนี้คนไหนเนี่ยจ่ายขั้นต่ำมากกว่าหรือเท่ากับ แปดเปอร์เซ็นต์ จะได้รับเงินคืนมา อ่า ศูนย์จุดสองห้า นะคะ ของยอดค้างชำระ อันนี้เขาก็คือขยายให้ต่อ อันนี้เป็นมาตรการที่สอง
ครับ
มาตรการสุดท้ายก็คือ สมมติว่าลูกหนี้เนี่ย จ่ายไม่ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จ่ายไม่ไหว แต่อยากที่จะมาปิดหนี้อะนะคะ ก็สามารถไปขอเป็น เทอมโลนได้ หรือว่าสินเชื่อระยะยาว ซึ่งสิ่งที่ทางแบงก์ชาติเขาผ่อนปรนให้เนี่ยก็คือในเรื่องของตัววงเงินที่เหลือที่ไม่ได้เบิกใช้ สามารถเหมือนกับว่าอ่าไม่ได้โดนจำกัดอะนะคะ หรือง่ายๆว่าไอ้วงเงินส่วนที่เหลือเนี่ยยังสามารถใช้เพื่อบริหารสภาพคล่องของตัวลูกหนี้ได้ต่อ อันเนี้ยเป็นสามมาตรการหลักๆที่ทางแบงก์ชาติเขาออกมา ถามว่าสามมาตรการนี้เรามองยังไง จริงๆสามมาตรการนี้นะคะพี่บูมันจะมีทั้งบวกแล้วก็ลบ
ครับ
แต่โดยรวมเนี่ยเราให้น้ำหนักในเรื่องของตัวอ่า minimum payment เป็นหลักก็คือการจ่ายที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ออกไปอีกหนึ่งปีเนี่ย อันเนี้ยเราให้เป็นเวทหลักๆเลย ดังนั้นเนี่ยถามว่าแล้วไอ้ไอ้ที่เราบอกเวทหลักๆเนี่ยเรามองเป็นยังไง เรามองว่ามาตรการนี้มันช่วยชะลอการเพิ่มในฝั่งของตัวสำรอง แล้วก็ เอ็น พี แอล ซึ่งอันเนี้ยเป็นประเด็นหลักๆอะนะคะที่ที่เรามองณตอนนี้ นอกจากนั้นถ้าเราดูอ่า long term อะนะคะ สถาบันการเงินเนี่ยก็จะมีรายได้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นด้วยสำหรับมาตรการแรก เราก็เลยมองว่าไอ้มาตรการแรกเนี่ยมันน่าจะกลบในเรื่องของตัวรายได้ดอกเบี้ยที่มันลดลง จากที่สถาบันการเงินเนี่ยต้องให้เงินคืนกับทางลูกหนี้ที่สามารถจ่ายมากกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ได้ แล้วก็ในฝั่งของตัวการปรับโครงสร้างหนี้คนที่จ่ายไม่ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ เรามองว่ามันน่าจะกลบได้อะนะคะ เพราะว่ามาตรการแรกเนี่ยได้ทั้งในฝั่งตัวสำรอง ได้ทั้งในฝั่งของตัว เอ็น พี แอล แล้วก็ยังในฝั่งของตัว อ่า top line หรือว่ารายได้ดอกเบี้ยด้วย ซึ่งถามว่าแล้วถ้าเรามาดูสัดส่วนสินเชื่อ สัดส่วนสินเชื่อเนี่ยขอโฟกัสไปที่ Finance เลยค่ะพี่บู เพราะว่าแบงก์เนี่ยมีสัดส่วนบัตรเครดิตเนี่ยไม่เยอะ
ครับ
ก็คือแต่ละแบงก์เนี่ยไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ในฝั่งของตัว Finance นะคะ มี สอง ตัวที่มีสินเชื่อบัตรเครดิต ก็คือ เค ที ซี มี หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ AEON มี สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าสมมติดูคร่าวๆนะคะ นักลงทุนอาจจะคิดว่า เค ที ซี น่าจะได้รับประโยชน์มากกว่า เพราะว่ามีสินเชื่อบัตรเครดิตเยอะกว่า แต่ว่าจริงๆเนี่ยไม่ใช่นะคะ คนที่ได้รับประโยชน์จากมาตรการนี้เนี่ยคือ AEON เพราะว่าอะไร เพราะว่าลูกหนี้หรือว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของตัว AEON เนี่ยเขาจ่ายที่ขั้นต่ำค่ะพี่บู ก็ถ้าเทียบเนี่ยอย่างที่เราทราบกันว่าลูกค้าของตัว AEON เนี่ยจะมีรายได้น้อยกว่าของตัว เค ที ซี ดังนั้นมาตรการนี้คือ AEON เขาจะได้รับประโยชน์มากกว่า เค ที ซี แต่โดยรวม สอง ตัวนี้แหละเป็นคนที่ได้รับประโยชน์ค่อนข้างเยอะคือ เค ที ซี กับตัว AEON ก็โดยรวมมาตรการเนี่ยที่ออกมาก็คือประมาณนี้ค่ะ ถามว่า Top Pick ของเราเนี่ยคืออะไร ในฝั่งของตัวแบงก์ Top Pick ของเรายังเป็นตัวเดิมนะคะ ก็คือ KBank แล้วก็ เค ที บี Finance Top Pick ของเราตัวเดิมก็คือ เอ็ม ที ซี แล้วก็ เค ที ซี ค่ะ